โอ้ยทำงานบ้านโอ้ยทำช่วยยายหน่อยลูกเออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ช่วยช่วยช่วย เอาเช็ดเช็ด
เช็ดเช็ดลูกเช็ด
เช็ดเลยลูกเช็ดเช็ด รีโมทอยู่ไหน
เช็ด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 
รีโมทอยู่ไหนคะ
อ่ะอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ซักอืม โอ้ยมึงจะเบิ้งซอยข่อยนะ
ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วยเห็นไหม ออกหมดยัง
มาแล้วจ้าสาวน้อยยายกลับมาจากตลาดตื่นพอดีเลยค่ะ
มาตาฉีดให้ยังขยับออกก่อน มันจะแสบตาแล้วลูก
คุณนะโอ้ยซอยกันเสร็จโอ้ยพี่น้องเลย
เช็ดเช็ดเช็ดกระจกให้แห้งยังไม่แห้งยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งอาเช็ดเช็ดไปก่อน โอเค
นี่ดีตรงงานมันนี่แหละเจ้า
โอเคยายบีตกงานแล้วลูก
ตรงงานใหญ่แล้ว ตาบีบให้แล้วก็พักกันเช็ดกระจกเลย
เอ้ยอย่าไปใส่หน้าตัวเองเออเออมันมันเปื้อนนะคะมันสกปรกนะลูกนะอ่าเช็ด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  เช็ดบันไดให้ยายด้วยเช็ดบันไดด้วยบันไดอยู่ไหนเช็ดบันไดด้วย อ่ะอันนี้มาให้ยายอ่ะโอเค เช็ดบันไดให้ยายด้วยบันไดยายอยู่ไหนน่ะบันได มาอ๋อใหม่ๆแล้วลูกอันนี้ใหม่อ่าอันนี้ได้ยายฉีดให้นะ อ่าโอเคเช็ดเลยค่ะเช็ด ยายฉีดให้แล้ว อ่าโอเคเช็ดเลยค่ะ อ่าเช็ดเลยโอเคเช็ดเช็ด
ใส่หลายเจ็บป่ะ
อืม
ส่งดำนี่ไหม
อืม อืมชิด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  ยายใส่แล้วไงยายทำให้แล้วไงชิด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 อ่าเก็บโอเค ทำให้แล้วนะ
ตัวอย่างไร
มา มาเช็ดแล้วเก็บเลยลูกมามาเก็บเนาะเก็บแล้วนะมาเก็บเนาะ ไม่ไม่อ่ะเก็บยายเก็บให้นะยายเก็บนะยายเก็บนะลูกเนาะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นนะไม่เล่นยายพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอายายไม่ใช้แล้วมามา ไม่ต้องขึ้นนะ อะไรอะไรนะ อะไรนะนมนม ค่ะอะไรนี่เอาค่อยๆลงนะ ค่อยๆลง เออไปไปให้ยายเข้าไป ไปให้ยายเข้าไปมาให้ยายเก็บลูกมา มายายเก็บนะไป ไปเลย
สวยแต่เสียงไหม
เอ้ย อันนี้ของขวัญให้ยายหนูนะคะ ของขวัญให้ยายหนูให้เตียงนอน
มันจิตวันเหี่ยวใส่มันกับบ่เปียกเลย
<laughs> ยายซื้อให้นะคะยายแตนซื้อที่นอนให้แม่นะคะ นี่ <coughs>
หลายหมื่นเลยเสีย
อ่า อันนี้สามพันกว่า แล้วก็อันนี้พันหกก็เป็นประมาณสี่พันกว่านี่ละแม่
อืม
จ้านี่สิลูกง่ายบ่มันบ่ขาถึงบ่
ถึง
เออ สิบ่ได้นอนโคดเออ นั่นละ นั่นเห็นบ่ นี่จะบ่เอาบ่เอาบ่เอา
เห็นกูโคตรบ้องเทีย
เห็น เจ้าก็หลังโคดยิ่งบัดนี้มันยิ่งกอมนี่บัดนี้
อืม บัดนี้จังลุกขึ้นจัง เจ็บมือเลยยามเช้า
อืม อืม อันเห็นว่าเจ้าสินอนบัดยามเจ้าลูกเลยเห็นไหมมันแข็งเตียงมันจะแข็งแรงนี่มันจะเนี่ยมือเจ้ามาคมนี่ก็ได้นี่แม่
อืม
นี่นี่ย่างมานี่
เนาะ
เออตูดมาตูดมาเบิ้ง